การส่งข้อมูลออนไลน์เพื่อทำเว็บ พอท่านเข้ามาที่หน้าส่งข้อมูลก็ทำการกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อนามสกุลเจ้าของหรือผู้ประสานงานก็ได้ค่ะ เบอร์โทรที่ติดต่อได้ทันทีนะคะ อีเมล Line ID ตรงนี้พิมพ์แนะนำธุรกิจหรือบริการของท่านเลยค่ะ อย่างละเอียดเลยนะคะ ใส่มาเลย ทีมงานเราจะสรุปให้เองค่ะ เสร็จแล้วก็ระบุโดเมนของท่านมี .com ด้วยนะคะ พิมพ์ให้ถูกนะคะ แล้วก็ชื่อเว็บไซต์หรือชื่อธุรกิจของท่าน เช่น อสังหาริมทรัพย์ สโลแกน และก็ประเภทธุรกิจค่ะ อันนี้มีประโยชน์สำหรับทำ SEO ให้นะคะ ทีนี้ก็มาเลือกสีประจำกิจการหรือสีเว็บของท่านตามต้องการ เลือกเองได้เลยค่ะ แล้วก็ระบุรายละเอียดของงานบริการอะไรต่างๆ ที่จะให้ลงในเว็บไซต์ แยกเป็นหัวข้อหัวข้อมาได้เลยค่ะ ทีมงานโปรโมชั่นอะไรใส่มาได้เลย ถ้ามีลิงก์วิดีโอก็ใส่มาด้วยนะคะ ขอเป็นลิงก์จาก YouTube เท่านั้นนะคะ สะดวกดี แต่หากมีลิงก์วิดีโออื่นก็ส่งมาได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเสร็จแล้ว ก็มาระบุที่อยู่ และก็บรรดาโซเชียลมีเดียของท่านลงไปเลยค่ะ อันไหนไม่มีก็ข้ามก็ได้นะคะ ทีนี้ก็มาถึงการส่งภาพมาให้เรา ท่านสามารถส่งได้ครั้งละ 50 ภาพนะคะ หลายคนถามเข้ามาว่าถ้ามีมากกว่า 50 ละไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป เอาตรงนี้ก่อน เมื่อครบถ้วนแล้วก็จัดการกดปุ่มส่งข้อมูลให้ทีมงานได้เลยค่ะ พอส่งเสร็จ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือภาพเพิ่มเติม ก็สามารถส่งได้อีกเรื่อยๆค่ะ เข้าหน้าเดิม แล้วกรอกรายละเอียด ทีนี้ด้านบน ท่านกรอกแค่ชื่อนามสกุล เบอร์โทร และโดเมน แล้วก็ไประบุข้อมูลที่จะส่งเพิ่มเติม หรือภาพที่จะส่งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ได้อีกครั้งละ 50 ภาพค่ะ บางคนถามอีก ทำไมต้องครั้งละไม่เกิน 50 ภาพตรงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดการรับส่งข้อมูลเท่านั้นเองค่ะ ไม่มีอะไร ดังนั้นหากท่านจะส่งอีกก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ หลังส่งข้อมูลเสร็จทั้งหมดแล้ว ให้ท่านแจ้งทีมงานผ่านช่องทางไลน์หรือจะส่งอีเมลแจ้งก็ได้นะคะ แต่ไลน์จะสะดวกกว่า แจ้งว่าส่งข้อมูลทำเว็บท่านเรียบร้อย ทีมงานจะได้ทำการประมวลผลคัดสรรเอาเนื้อหาวิดีโอ ภาพที่ดีที่สุดมาจัดทำเว็บให้ท่าน ซึ่งจะใช้เวลาในการทำเว็บไม่เกิน 24 ชั่วโมง ไม่รวมการคัดสรรเนื้อหานะคะ เพราะอาจมีการขอให้ท่านส่งเนื้อหาใหม่เพิ่มเติม แต่ในระหว่างนี้ ท่านจะได้รับอีเมลแจ้งสถานะดำเนินงานตลอดเวลา ที่สำคัญ เว็บไซต์ของท่านแม้จะอยู่ระหว่างทำแต่ก็เข้าดูได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปจากเรานะคะ